สุโขทัยเปรียบดั่งครอบครัว บ้านเมืองของพวกเราสงบสุขหรือไม่
บ้านเมืองสงบสุขพะยะค่ะ แต่มีบางหมู่บ้านที่ขาดน้ำและต้องการความช่วยเหลือ
ใช่พะยะค่ะ หากขุดคลองเชื่อมแม่น้ำได้ปัญหาน้ำจะหมดไป
ข้าจะเร่งดำเนินการขุดคลองเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่บ้านได้ใช้น้ำอย่างเพียงพอ
ข้าจะจัดการกำลังพลเพื่อสนองพระราชดำริโดยเร็วพะยะค่ะ
พ่อขุนดูแลพวกเราอย่างแท้จริง
ทรงพระเจริญ
พี่ใหญ่ ท่านทำงานหนักเพื่อราษฎร ข้าขอร่วมดูแลบ้านเมืองแทนท่านบ้าง
สุโขทัยเป็นของทุกคน สามชน เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะปกครองด้วยความเมตตา
ข้าพระองค์พร้อมรับคำสั่ง หากมีศึกหรือเหตุใด ข้าพระพุทธเจ้าจะปกป้องประชาชน
ดีมากทหาร ทหารคือกำลังสำคัญของแผ่นดิน จงเตรียมพร้อมเสมอ
ข้าจะจัดการระดมคนงานและดูแลการขุดคลองเองพี่ใหญ่
ข้าภาคภูมิใจที่ได้รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลา
ทหารคือกำลังสำคัญของแผ่นดิน จงเตรียมพร้อมเสมอ
ข้าสัญญาว่าจะดูแลประชาชนให้ดี สุโขทัยต้องสงบและเจริญรุ่งเรือง
ข้าภาคภูมิใจที่ได้รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท
งานฝีมือของเจ้าช่างงดงามนัก เจ้าควรรักษาฝีมือไว้ให้ลูกหลานของพวกเจ้าได้เรียนรู้
ขอพระทัยพะยะค่ะ ข้าทำด้วยใจเพื่อให้สุโขทัยของเรานั้นได้รู้ได้รู้จักกันทั่วหน้า
พ่อขุน บ้านเมืองของเราสวยงามมาก ข้าอยากจะเติบโตเป็นคนดีแบบท่าน
ดีมาก เจ้าต้องตั้งใจเรียนรู้ เพราะวันหนึ่งเจ้าจะกลายเป็นกำลังสำคัญของเมืองสุโขทัย
หากพ่อขุนเห็นสมควรขอให้ส่งเสริมให้สินค้าของเราขายไปยังเมืองอื่น
ดันสินค้าของเมืองสุโขทัยให้โด่งดังไปทุกแคว้น
ขอขอบคุณพระทัยพะยะค่ะ
พื้นที่นี้เหมาะแก่การขุดคลองมาก พวกเจ้าจงไปเตรียมกำลังคนและเครื่องมือมาให้พร้อม
ข้าจะจัดการระดมคนงานและดูแลการขุดคลองเอง พี่ใหญ่
ท่านไม่เคยละทิ้งประชาชน ท่านคือพ่อแท้ ๆ ของแผ่นดิน
สุโขทัยจะรุ่งเรืองได้เพราะพวกเราร่วมมือกัน
ข้าภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความเจริญให้สุโขทัย
เราจะทำงานนี้ให้สำเร็จสมดังพระราชประสงค์
ลักษณะการปกครอง หนึ่ง แบบพ่อปกครองลูก ปิตาธิปไตย คำนำหน้าพระมหากษัตริย์คือ พ่อขุน ประชาชนมีน้อย ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันเหมือนพ่อกับลูก ลักษณะการปกครอง สอง แบบธรรมราชา ประชากรเพิ่มขึ้น บ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลง ยกฐานะกษัตริย์จากพ่อเป็นสมมุติเทพ เรียกคำนำหน้าพระนามจาก พ่อขุน เป็น พระยา และใช้หลักทศพิธราชธรรมในการปกครอง จึงเปลี่ยนพระนามของกษัตริย์เป็น พระมหาธรรมราชา